เป็นไหมคะ ปัญหาของช่างเย็บผ้าอย่างเราเวลารีดตะเข็บผ้าที่เป็นรอยต่อผ้าพื้นนะคะ รีดเสร็จ เงาขึ้นทันทีด้านนอกนะคะเราจะมาดูว่าวิธีไหนที่เราจะป้องกันไม่ให้เวลาเรารีดตะเข็บผ้าของเราขึ้นเงาด้านนอกนะคะวิธีใช้วิธีทำไม่ยากนะคะเราจะใช้กระดาษเป็นตัวช่วยไปดูวิธีทำและวิธีใช้ได้เลยค่ะ เตรียมกระดาษสีขาวนะคะกระดาษแข็งสีขาวประมาณนี้นะคะ กว้างประมาณ5นิ้ว กว้าง5นิ้วอันนี้กะพอประมาณนะคะ ยาวประมาณ 7-8 นิ้วนะคะความกว้างความยาวของหน้าเตารีดเราที่เราจะใช้ อันนี้ตัวเลขไม่ได้ตัวเลขบังคับนะคะ ตัดออกค่ะ ตรงมุม ตัดให้สวยนะคะ แต่งมุมให้สวยให้โค้งเวลาเราไปรีดจะได้ไม่ต้องติด แต่งให้สวยเลยค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง จากมุมนะมุมบนมุมล่างวัดเข้ามา1นิ้ว นะคะประมาณ1นิ้วหรือ1นิ้วครึ่งได้หมดอันนี้ไม่ใช่ตัวเลขตีเส้นฉากนะคะแบบนี้ จากเส้นกลางวัดออกข้างละ3เซน นะคะข้างละ3เซนนี่ค่ะ3เซน ตีเส้น ประมาณนี้ นี่ค่ะ จากเส้นกลางวัดขึ้นมาครึ่งเซน นะคะหัวท้าย ให้เป็นมุมแบบนี้นะคะ แล้วตัดแยกให้เป็นช่องว่างตรงนี้ นะคะประมาณ1มิลนี่ค่ะ ตัดเลยค่ะ
ตัดตรงกลางให้ขาดออกจากกันให้เป็นช่องโหว่เปิดออกจากกันเพื่อเราจะได้สอดตะเข็บผ้าเวลาเรารีด
กระดาษแข็งจะตัดยากนิดนึงใช้กรีดก็ได้นะคะนี่ค่ะตัดออกไป หลังจากนั้นเราจะนำไปรีดนะคะ ไปดูวิธีใช้ค่ะ
ใช้กระดาษที่เราตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ใช้ตะเข็บผ้า มุดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะเห็นไหม นี่ค่ะ จับ ตรงชายตะเข็บมุดเข้าไปนะคะ จัดตะเข็บให้เรียบร้อย จะพอดีตรงที่เราตัดนะคะจะพอดีที่เราตัดแล้วรีดเลยนะคะ เปิดไฟรีดเลย ดึงนะคะค่อยๆดึง ดึงรีดทีละช่วง ตะเข็บด้านนอก ไม่เป็นเงา นะคะไม่ขึ้น แบบนี้ ทำแบบนี้นะคะ วิธีเข้า
กระดาษเป็นตัวช่วยกันเวลาเรารีดผ้า ไม่ให้ผ้าขึ้นเงาไปด้านนอก ก็จะมีกระดาษกั้นเอาไว้ลองดูนะคะเพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ